nutpintochannel สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนในเกม Overnight ครับเป็นเกมที่เป็น
ครับ
fan-made ของ Five Nights at Freddy อันนี้คือเขาทำเองนะ
อ๋อ
เป็นเด็กคนหนึ่งอายุ สิบสาม
จริงเหรอ
จริง
ดูมีอนาคตนะ
อ่า สิบสาม มึงทำอะไรอยู่
พายุกิ
<coughs> อ่า
<laughs>
พิจารณานะครับ ก็
ครับ
อันนี้เป็นเกมที่มีคนแนะนำมาบอกให้ลองเล่นดูพี่นัทเป็นเหมือน Five Nights at Freddy เลย แต่ว่า
อืม
เอ่อ Five Nights เนี่ยใช้คลิกเอานะครับ กดนู่นกดนี่ แต่ว่าอันนี้เป็นเดิน
อ่า
เดินไปตามห้องที่เราเล่น
หลอนเลยดิ
ไม่รู้ แต่ว่าเล่นได้คืนเดียว ก็เดี๋ยวมาลองเล่นพร้อมกันดูนะครับว่า
อืม
มันจะน่ากลัวสมคำล่ำลือหรือเปล่า
เออเป็นตัว demo เอามาให้ ลองลองดูลองดู
demo demo ได้คืนแรกคืนเดียว ก็น่าจะเพียงพอสำหรับผมแล้ว
อืม <laughs>
<laughs> ไปลองเล่นกันเลย เฮ้ย ฉันมีบางอย่างอยากจะบอกนายก่อนในวันแรกของนายนี้ ฉันจะบอกอย่างรวดเร็ว ไม่อยากจะเสียเวลาตรงนี้
งั้นไม่ต้องอ่านไปครับ
เอาเหรอ ประตูเนี่ยมีพลังงานจำกัด
<laughs> เออ
แล้วก็อย่าใช้มันมากเกินไป ไม่อย่างนั้นพลังงานจะหมด แต่ไม่ต้องห่วงนะ เรามีพลังงานเครื่องปั่นไฟอยู่นะครับ อยู่ในห้องนึง อืม ไม่รู้ห้องไหนนะ มันสามารถทำให้พลังงานกลับมาใช้ได้ทุกๆชั่วโมง
อืม
แต่ฉันจำไม่ได้นะว่ามันอยู่ตรงไหน <laughs> เออก็นะครับ มันมีประตูหลายประตูปิดอยู่ ยังไงก็ลองไปเดินดูแล้วกัน ไม่ต้องห่วงนะ
<laughs>
แค่ใช้เครื่องปั่นไฟอย่างที่บอก แสงไฟก็ไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานอะไร เพราะฉะนั้นก็เปิดได้ตลอด
อืม
กด space เพื่อสตาร์ท
อ่า
เยดแมม นี่ครับ ถ้าถ้าดู Five Nights at Freddy ก็คือมันจะเป็นห้องควบคุมใช่ป่ะ ถ้าเป็นเกมปกติ
อืม
แต่แค่นี้เราก็อยู่ในห้องเหมือนกันแหละ แล้วเราต้องเดินออกไปดู
อ๋อ ฉากเดียวกันเลยฮะ
กดคลิกซ้ายมันเป็นไอ้นี่ป่ะ คือเราต้องวิ่งซ้ายวิ่งขวาเพื่อเปิดไฟไม่ให้ผีมานะครับ <coughs>
แล้วเราต้องเดินออกไปข้างนอกด้วย
เราก็ไม่ต้องเดินเพราะว่าพลังงานมันมีอยู่ห้าร้อยถ้าหมดค่อยออกไปหาเครื่องปั่นไฟ ตอนนี้เราต้องมองจอก่อน
อืม
ได้ยินเสียงอะไรปะ
ได้ยิน ปิดสิ
อ้าปิดทำไมอ่ะ เอ้ามันไม่ไม่ได้ไล่ผีเหรอ เฮ้ยวิ่งเร็วได้เว้ยกดชิป มึงก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ห้องมาทางนั้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โคตรใกล้อ่ะ มันทำอะไรอ้าวทำอะไรอ้าว น็อตไอสัตว์ทางตันวะเนี่ยห้องน้ำอ่ะ
เออดิ ไม่น่าถามหรอก
กูจะวิ่งสวนออกไปเว้ย
มา แล้วพ่อเอ้ย
น่ารักออก
อืมไม่น่ากลัวเลย
กู จบแล้วครับ
โอเค
วันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อน <laughs> เฮ้ยกูว่ามึงเล่นได้เว้ยไม่ยากมันเหมือนวิ่งหลบไปเรื่อยๆอ่ะ
<laughs> ฮะ แล้วถ้าวิ่งไปเจอทางตันอ่ะ
ก็เป็นแบบเมื่อกี้ไง แล้วจะมีไฟให้กูเปิดทำไมวะกูไม่เข้าใจ
<laughs> ไม่มันกดสีแดงเปล่า
เอ
เออนี่ไง
อสีแดงปิดประตูไฟเอ้ย
โอ้ยถึงที่แต่ power รถโคตรไวอ่ะ
จริงด้วยนะครับตอนนี้พลังงาน หายไปครึ่ง <laughs>
เฮียปิดได้ทีเดียวไหมเนี่ย
ห้องปั่นไฟครับต้องหาก่อน มันจะไม่ใช่ห้องนี้เลยนะ
เฮ้ย
Foxy
ใช่ป่ะมันยังไอ้นี่อยู่ป่ะยังหลับอยู่ป่ะ
มันไม่มีหลับมั้ง ไปดูวะล่ะ หลับจริงเปล่า
หลับอยู่ เฮียเออ
น้องน้องไก่น้องไก่น้องชิก้านะครับชิก้า
ฟอกก็หลับจริงไง
ชิก้ามารุเริ่มเกลียดละเริ่มเริ่มเกลียดเกมเฮี้ยนี่ละ
<laughs> เฮีย
ฟ็อกซี่ถ้าเป็นเกมจริงมันจะไม่ไม่ทำอะไรเราในในช่วงแรก
อืม
เอาเป็นว่าตอนนี้พลังงานเนี่ยเต็มไม่ต้องไปไหนนะครับ ไฟเนี่ยไม่ต้องใช้พลังงานฉะนั้นก็เปิดทิ้งไว้ได้ นะฮะเปิดทิ้งไว้เปิดทิ้งไว้เพื่อดูนะฮะ
อ่า แต่ถ้าปิดประตูปุ๊บ
ปิดประตูปุ๊บปังเลยนะครับพลังงานหมด
แม่งรถอย่างไวเลย
ถามว่ามาด้านซ้ายด้านขวาแล้ว ลองลองลองดูจอนิดนึง มันมันเห็นจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นจอหลอก
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยฟ็อกซี่ นั่นครับสองตัว ยังไม่ไปไหนนะฮะ
แต่เสียงเดินมาแล้วอะ
กูเดิน
ไม่ใช่นั่นไง
นั่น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  ปิดประตูซะนะอีหนู ไอ้เหี้ยมันเคาะประตูด้วยว่ะ
โอ้ยปิดปิด ไอ้เฮียทำไงอะ
ก็ปิดแม่งสองด้านเลย แล้วเราก็เปิด
โอ้ย
มันปิดแบบปิดถาวรเว้ยใช้ประมาณสองร้อยประมาณเพราะฉะนั้นเราต้อง
อืม
หาเครื่องปั่นไฟให้เจอให้ได้ว่ะ ทางนี้ไปห้องน้ำใช่ป่ะ
ใช่
<coughs>
ห้องมันก็มีแค่นี้ปะวะ
ไม่รู้อ้อมดิ พี่หมียังไม่ออก เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
กดอะไรอ่ะ เปิดแล้ว
ได้มาเจ็ดร้อยไง
ซ้ายหรือขวา
ขวา
ทะลุกลางประตูครับ
หู เสียงแม่งชุบชับชุบชับชุบชับ
เข้าเลนกลางครับ เพิ่งตีหนึ่งครับเฮ้ยกูว่ากูอยู่ได้เว้ย ไม่คณามือกูหรอกเอาจริง
เฮ้ย
ทางไหน ทางไหน ทางไหน
เฮีย
โลกสัตว์ มาแล้ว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 
มาแล้ว ปิดเลย ไอ้นัดแม่งใช้เกินอ่ะจากเจ็ดร้อยเหลือเท่าไหร่เนี่ยดูดิ
มันยังเคาะอยู่เลย
ไอ้เฮียลดเรื่อยๆด้วย
ไปแล้วครับ
ต้องเอาไปปั่นใหม่ไหมเนี่ย
เออดิ ไปปะ
มาแน่ทางซ้าย ปิดแล้วออกขวาเลย
เครื่องปั่นไฟ
ไอ้เหี้ยเครื่องปั่นรั่วไหม หมดไวเกิน
อะไรเสียงอะไร เฮ้ยมันวิ่งเร็วว่ะน็อต
เออมึงวิ่งวะเนี่ย เฮียมันปั่นได้ทีเดียว
และนี่ก็คือเกม overnight นะครับนะครับก็
โอเคครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองให้น็อตเล่นดูสักทีหนึ่งครับ
เดี๋ยวเหรอครับ
ผมไม่คาดคิดว่าผมจะผ่านเลยผมแค่เล่นให้ดูว่ามันเป็นยังไง
อื
นะฮะ
ม
แค่ใช้คลิกกับวิ่งนะครับ
<coughs> อ้าย
รอดูว่าเขาเล่นกันยังไงเกมนี้คือน็อตเป็นเกมเป็นคนที่เล่นเกมแนวแบบ เอฟ พี เอส เก่ง
อ่าแปลว่าอะไรวะ
first person นะครับคือแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งเขาจะเล่นเก่งมาก
อ๋อ มาก
นะครับ
สุดยอดอย่าอย่าอวยเยอะไม่เอา
<laughs>
<laughs> อย่าอวยเยอะ
ไอเกมที่แบบไม่ต้องใช้สติเยอะเขาจะเล่นเก่งมากนะครับ ซึ่งเกมนี้ต้องใช้สตินะฮะ
อย่าอวยเยอะเอ้ยจอดาบ
น็อตจอดับน็อตกดเดกดกดจอเดกดกดจอให้มันเปิดดิ
ได้เหรอมันเปิดเองไง
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วหนึ่งตัวนะหนึ่งตัวนะฮะมาแล้วหนึ่งตัว มองไว้เลยก็ได้เว้ย
นั่นมาห้างเนี้ย
ก็มีเสียงไงฟังเสียง มึงตื่นตระหนกเกินไปน็อต
โยโย่อะฮะ
ถ้าไม่อยากเปลืองพลังงานก็วิ่งไปก่อน อืม ปุ่มแดงปุ่มแดง เปิดปุ่มเขียวดิกดเออ นี่ครับเล่นเก่งอย่างอย่างที่บอกนะครับอย่างที่บอกว่าเล่นเก่งมาก
อ่าอ้อ ครับครับ
ออกขวาไปเลยครับ
ครับ
รีบไปนะรีบไป ผมว่าอาจจะมีห้องมากกว่านี้ก็ได้นะครับ มืดจัง
มืดจังนี่เป็นคนญี่ปุ่น
ใช่ครับถ้าเป็นมืดคุงนี่เป็นผู้ชายนะไอ้สัตว์
<laughs>
เติมไปแล้วเจ็ดร้อยใครมารอที่ประตูหรือเปล่านะครับน็อตน็อตครับมองทางด้วยครับ
เฮ้ยเฮ้ยไฟไฟไฟ ซ้ายหรือขวา
กูว่าซ้ายป่ะขวาเสียงวิ่งเยอะ
นิ่มมาก
โอเคเปิดไฟดิปุ่มเขียวอ่ะเปิดยังเปิดแล้วใช่ป่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ซ้ายมา กูว่าไม่จำเป็นต้องปิดทุกครั้งเว้ยเชื่อกูใช้วิ่งหนีเอาก่อนดีกว่า ตีหนึ่งแล้วครับมันมาได้เท่ากับผมแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ แต่ต้องไปอ้อมมาให้ได้นะไม่งั้นตายนะไม่ใช่อ้อมทางนี้ดิ ไอ้นนท์
อย่าตกใจเสียงดัง
นนท์
เฮียเฮียเฮีย
ใจเย็นรอจังหวะแถวนี้รอจังหวะแถวแถวมุมห้อง มันวิ่งมามึงสวนกลับเลนกลางไปมึงหันไปมองดิว่ามันมายัง มองซ้ายดิ กูว่าไม่รอดแล้ววิ่งไหม เอาให้ถึงตีสองก็พอ ตีสองเลิกเลย เดี๋ยวมันต้องตามมาเดี๋ยวมันต้องตามมาเดี๋ยวมันตามมาใจเย็นไปยืนฝั่งนั้นไปเลย
ไง
ขวาขวาขวา จริงมึงเดินออกไปนิดนึงก็ได้เว้ยมึงก็จะเห็นแล้วมาแล้วปิดปิด ปิด ถ้าเสียงเงียบให้เปิด น็อต น็อตมันวิ่งน็อตมันวิ่งมามึงปิดปิดปิด
เฮ้ย มือลั่น
พลังงานหมดแล้วน็อต น็อตมันมาว่ะ
อ๋อคือเข้าใจแล้ว ถ้าเกิดปิดข้างเดียวอ่ะพลังงานไม่ลด ถ้าสองข้างอ่ะไม่เหลือ
ข้างเดียวก็ลด
นี่ไงยังค้างอยู่ที่ห้าหกเห็นปะ
มันหมดไง ตีสองไว้น็อตมึงทำได้เว้ย เดี๋ยวกูจะช่วยชี้ทางให้มึงเอง น็อตทางซ้ายมันประตูเปิดเองเปล่า
ยังยังมันเคาะอยู่
ปิดแล้วปิดเลยนะดีนะ
เออ
หันไปดูหน่อยก็ได้นะ เสียงอีในหูนี่ กำลังมาครับ
มาแล้ว
สองตัว ปิด
หนึ่งสองปุ๊บ
ปิดปิดทางนั้นด้วย
ชิบหาย มันเอาดิอีกปะวะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันเอ้ยมันปั่นได้ทุกชั่วโมง ไปเอาเร็ว ถูกต้อง มาตอนไหนวะ
มันตามมาเร็วไว้ปะวะ
โอเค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  alright โอเค
อ่าเล่นให้เล่นให้ดูเฉยๆเออ อ่า
I look
อ่ะ
I look โอเค
ไอ้ลูกโอเค
ก็จบเรียบร้อยนะครับ
ครับ
เป็นเป็นการเล่นให้ดู demo
อืมเล่นให้ดูขำๆยากนะยาก
ยากไหม ยาก
ยังไม่เห็นทางชนะเลยเอาจริงปะ
บางทีผีมัน warp มาแบบ auto ไปหน่อยอย่างอย่างไก่เมื่อกี้นี้ไม่น่าจะมามาจากไหนไม่รู้นะครับก็โดนไป
ใช่
ก็ I look
อ่ะลูกอ่ะ
นะอ่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็เล่นให้ดูแล้วถ้าตัวเต็มมาอาจจะเล่น
<laughs> ครับ
หรืออาจจะไม่เล่น
อืมเพราะว่าซื้อมาคงไม่คุ้มคืนแรกก็คงไม่ผ่าน
<laughs> ไม่ผ่านคืนแรกไม่คุ้มนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ
I look
อ่ะโยโย่
ถาแม่งโหดมากอะรัวแน่ๆครับไปหมดทั้งพันมือเลยครับอาชิรามะ เก้าหางจะทำยังไงวะ เขาแทงรัว กูต้องรัวอีกเหนื่อยกูอีกเหนื่อยกูอีกโอ้ย เรียบร้อยครับ